สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบผมเช่นเคยช่อง Avocadog ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ รวมสุนัข ห้า สายพันธุ์ยอดฮิตที่ติดเจ้าของแบบสุดๆครับ การเลี้ยงสุนัขหรือการเลี้ยงสัตว์จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย หรือรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกนี้ เพราะความน่ารักน่าเอ็นดูของสัตว์เลี้ยงจะช่วยให้คุณเพลิดเพลินจนลืมเหงาไปเลยครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาขอแนะนำสุนัข ห้า สายพันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงมากที่สุดรวมถึงยังแสนรู้เลี้ยงง่าย อารมณ์ดี แต่ว่าจะมีสายพันธุ์ไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ สายพันธุ์ที่หนึ่งนะครับ ปอมเมอเรเนียนครับ ปอมเมอเรเนียน หรือที่บางครั้งเรียกสั้นๆว่าสุนัขปอมครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศโปแลนด์และประเทศเยอรมนีฝั่งตะวันออกครับ แต่ละตัวจะมีน้ำหนักโดยเฉลี่ยที่เหมาะสมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ถึง สามจุดสอง กิโลกรัมครับ เป็นสายพันธุ์สุนัขยอดนิยม เนื่องจากเป็นสุนัขที่ฉลาดชอบอยู่กับเจ้าของ ช่างอ้อน แต่ในขณะเดียวกันก็ฝึกง่าย เชื่อฟังคำสั่ง อุปนิสัยร่าเริงแจ่มใสมากครับ สามารถเลี้ยงในบ้านหรือคอนโดก็ได้ครับ ส่วนเรื่องการดูแลอาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องขนพันกันเป็นพิเศษครับ เพราะหากไม่หวีขนเป็นประจำแล้วปล่อยให้น้องเลียขนตัวเอง อาจทำให้เกิดขนก้อนในท้องจนน้องป่วยได้ง่ายๆครับ สายพันธุ์ที่สองนะครับ ชิสุครับ ชิสุ สายพันธุ์ที่เป็นขวัญใจเด็กๆ และผู้สูงอายุครับ เนื่องจากมีนิสัยร่าเริง ช่างอ้อน แล้วก็ชอบอยู่นิ่งๆบนตักเจ้าของครับ ทำให้เจ้าของใจละลายกันเป็นแถบๆเลยล่ะครับ อีกหนึ่งนิสัยของเจ้าชิสุนะครับ ก็คือห่วงเจ้าของเป็นมากๆ รักเจ้าของจนคอยเฝ้าระวังคนแปลกหน้าไม่ให้เข้าใกล้ สามารถเห่าเตือนภัยได้ครับ เสียงดังทีเดียวเลยล่ะครับ สำหรับสุนัขสายพันธุ์นี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงดูเท่าไหร่ครับ น้องอยู่ง่ายกินง่าย แต่ถ้าน้องขนยาวก็ควรหวีขนเป็นประจำเพื่อป้องกันการเป็นสังกะตังนะครับ สายพันธุ์ที่สามนะครับ Golden Retriever ครับ Golden Retriever สุนัขขนสีน้ำตาลทองตัวใหญ่ แต่ใจดีเป็นมิตร มีนิสัยอ่อนโยน ร่าเริงแจ่มใส ฝึกง่าย เชื่อฟังคำสั่งเป็นอย่างดีครับ เข้ากับเด็กเล็กได้ง่ายๆ แต่ก็เข้ากับคนแปลกหน้าได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่การฝึกด้วยนะครับ สำหรับการดูแลอาจจะมีขั้นตอนที่มากกว่าสุนัขขนาดเล็ก เนื่องจากเมืองไทยเป็นเมืองที่อากาศร้อน และสุนัขสายพันธุ์นี้ผิวบอบบางครับ ทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย ดังนั้นเวลาอาบน้ำควรเป่าขนให้แห้งสนิททุกครั้งด้วยนะครับ สายพันธุ์ที่สี่นะครับ พุดเดิ้ลครับ แน่นอนว่าการจัดอันดับนี้จะไม่มีพุดเดิ้ลไม่ได้ครับ เพราะสายพันธุ์นี้ขึ้นชื่อว่าฉลาดที่สุดแถมยังอายุยืน โดยเฉพาะกับพุดเดิ้ลทอยที่คนส่วนใหญ่ชอบเลี้ยงไว้ในบ้าน เพราะขนไม่ร่วงเยอะเหมือนสุนัขสายพันธุ์อื่นๆครับ มีอุปนิสัยชอบอยู่ใกล้คน ขี้ประจบ ชอบเอาใจ เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้ไวครับ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเห่าเก่งไปหน่อยครับ ใครอยู่คอนโดต้องระวังเสียงรบกวนห้องข้างๆเป็นพิเศษนะครับ สายพันธุ์ที่ ห้า นะครับ ไซบีเรียนฮัสกี้ครับ สุนัขขนาดกลางขนฟูแน่น มีต้นกำเนิดทางตะวันออกของไซบีเรีย สืบทอดจากบรรพบุรุษที่ส่งจากสิ่งแวดล้อมที่หนาวเย็น และแพร่เข้าสู่สหรัฐอเมริกา และประเทศแคนาดาในฐานะสุนัขลากเรื้อนครับ เป็นสุนัขที่มีอุปนิสัยค่อนข้าง hyper มีพลังเยอะ ดังนั้นอาจจะต้องมีพื้นที่ในการเลี้ยงค่อนข้างเยอะครับ เพราะดื้อ ขี้บ่น ขี้เถียง ชอบหอนมากกว่าเห่าครับ เป็นนักทำลายข้าวของตัวยงเลยล่ะครับ ต้องเก็บข้าวของให้มิดชิด ไม่งั้นรู้ตัวอีกทีจะหาสภาพเดิมไม่เจอแล้วครับ การดูแลก็อาจจะยากสักนิด เพราะสุนัขสายพันธุ์นี้ค่อนข้างเลือกกินครับ อะไรไม่ถูกปากก็ยอมอดข้าวประท้วง แต่ผู้เลี้ยงส่วนใหญ่ก็ยอม เพราะหลงรักเจ้าหมาป่าขี้อ้อนตัวนี้กันทั้งนั้นครับ อันที่จริงแล้วการเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ไหนก็ดีทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่เจ้าของควรมีเวลาดูแล ไม่ปล่อยละเลย มีเวลาอยู่กับพวกเขา ดูแลทั้งเรื่องอาหาร สุขภาพและสิ่งแวดล้อมครับ เพราะอย่าลืมว่าน้องหมาทุกตัวนั้นรักเจ้าของสุดหัวใจเลยล่ะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับรวมสุนัข ห้า สายพันธุ์ยอดฮิตที่ติดเจ้าของแบบสุดๆครับ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ